ช่วงนี้เราได้ยินคำว่า Soft Power บ่อยๆนะครับ แล้วท่านรู้จัก Soft Law ไหมครับ Soft Law มันเป็นยังไง พอดีบังเอิญผมเคยสอนหนังสือนะครับในระดับปริญญาเอก ในคณะนิติศาสตร์ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Soft Law ก็เลยมาขออนุญาตคุยให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับว่า Soft Law นี่มันเป็นยังไง เกี่ยวข้องกับเราอย่างไรบ้างนะครับ คำว่า soft เนี่ยนะครับ หลายๆคนเคยได้ยินนะครับ เช่น soft drink นะก็คือน้ำที่ไม่ใช่พวกแอลกอฮอล์เนี่ยครับไม่ใช่ดื่มไปแล้วเมามายนะครับ soft drink ก็อย่างเช่นพวกโค้กเป๊ปซี่สไปรท์พวกนี้เนี่ยครับเรียกว่า soft drink นะเราคงนึกภาพออกได้ใช่ไหมครับว่า soft drink เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ soft law เนี่ยมันเป็นยังไง คือกฎหมายทั้งหลายเนี่ยครับที่เรารู้จักเนี่ยเราเรียกว่า hard law ก็คือกฎหมายที่มันแข็งๆเนี่ยนะครับนะ hard law อย่างเช่น กฎหมายแพ่งพาณิชย์นะกฎหมายอาญาอย่างนี้ร้ายแรงเหมือนกันใช่ไหมครับกฎหมายผังเมืองนะกฎหมายการก่อสร้างสารพัดเนี่ยครับอันนี้ออกโดยพรบหรือโดยทางราชการเนี่ยครับเราถือว่าเป็น hard law นะครับซึ่งต้องถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับ เราจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายนี่ไม่ได้ ทีนี้ soft law เนี่ยนะครับมันคืออะไร นะ soft law เนี่ยอธิบายอย่างง่ายๆ ก็คือมาตรฐานทางวิชาชีพจรรยาบรรณทางวิชาชีพนั่นเองนะครับ นะอย่างเช่น หมอใช่ไหมครับก็ต้องมีจรรยาบรรณของหมอ จะเอาความลับไปไขมันไม่ได้นะครับ หรือผมเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินนะผมไปประเมินตีราคาทรัพย์สินให้ใครเนี่ยครับจะเอาความลับของทรัพย์สินนั้นๆเนี่ยไปบอกผู้อื่นไม่ได้นะครับ หรือผมไปทำ feasibility study ทำวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการ ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการพัฒนา ในเชิงตลาด หรือในเชิงการเงินนะว่าโครงการนี้มีความเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ยังไงเนี่ยครับวิเคราะห์เสร็จผมก็ต้องให้กับทางผู้ว่าจ้างเท่านั้นนะครับจะไปบอกคนอื่นต่อกระซิบอย่างนี้ไม่ได้ ผิดมาตรฐานจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง นะครับ ทีนี้ไอ้ soft law เนี่ยกับ hard law เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไง อย่างในวงวิชาชีพอย่างผมเนี่ยนะครับทุกๆ 3 ปีเนี่ยผมต้องไปเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยครับไปเข้าฟังสัมมนาอย่างน้อยสัก 20 ชั่วโมง เพื่ออัปเดตความรู้ของเราให้สามารถที่จะ บริการลูกค้าได้ดี ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าผม fail ก็คือไม่ได้ไปอบรมความรู้เลยเนี่ยครับได้ ใบรับรองมาแล้วเนี่ยก็ทิ้งไปเฉยอย่างนั้น แล้วก็ปฏิบัติงานโดยไม่ไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็แสดงว่าผม ขาดตกบกพร่องเรื่องเกี่ยวกับ soft law ดังนั้น ผมก็จะไม่ได้รับการต่อใบอนุญาตการเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินอีกต่อไปเห็นไหมครับนี่คือความสัมพันธ์ระหว่าง hard law กับ soft law นั่นเองนะครับ หรือผมเอาความลับของลูกค้าไปขายอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ แต่การที่เราจะมี soft law ที่แท้เนี่ยครับนะจะแค่อมพระมาพูดไม่ได้นะครับเพราะเรามีมาตรฐานจรรยาบรรณสูงนะไม่ได้ต้องปฏิบัติให้เห็นอย่างผมเนี่ยนะครับผมก็มีระบบ QC ว่าผู้ประเมินค่าทรัพย์สินไปประเมินนั้นเนี่ยเขาทำถูกต้องไหมมีการติดต่อลูกค้าได้ดีหรือเปล่านะครับนะแล้วทำออกมาแล้วเนี่ยคุณภาพใช้ได้หรือเปล่า หรือนะมีการประกันทางวิชาชีพ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดผมประเมินค่าทรัพย์สินให้ลูกค้าผิดพลาด โดยความประมาทเลินเล่อร้ายแรงเนี่ยนะครับ อันนี้ ผมซื้อประกันไว้ปีละ 300,000นะและก็ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาเนี่ย บริษัทประกันจะจ่ายให้ 30 ล้าน ถ้าเกิดอย่างนี้ผมต้องรับผิดชอบเอง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เพราะความประมาทเลินเล่อเนี่ยนะครับ แต่เป็นเพราะผมไปสมคบกับใครก็ตามเนี่ยครับทำทุจริต อย่างนี้บริษัทประกันเนี่ยครับบริษัทนี้ไม่รับจ่ายไม่รับเย็บนะครับ ผมต้องรับผิดชอบเองอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีการประกันทางวิชาชีพ เรามีการทำ QC ที่ดีนะครับก็ prove ให้ลูกค้าเห็นได้ว่าเรามีมาตรฐานจรรยาบรรณที่เชื่อถือได้ คนก็จะแห่กันมาใช้บริการเรามากขึ้นทำให้กิจการเราเจริญรุ่งเรืองได้มากขึ้น เป็นการสร้างแบรนด์ของเราได้อย่างดีเลยครับ นี่คือ soft law ซึ่งพวกเราที่ทำงานวิชาชีพทั้งหลายเนี่ยครับไม่ว่าวิชาชีพใดก็ตามเนี่ยจำเป็นต้องมีเรื่องมาตรฐานและจรรยาบรรณทางวิชาชีพที่เคร่งครัดและพิสูจน์ได้ครับ